สวัสดีค่ะนักศึกษาวิชา Introduction to Public Economics ทุกๆท่านนะคะ เนื้อหาในบทนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสุดท้ายของวิชา Introduction to Public Economics นะคะ เราจะว่าด้วยเรื่องของหนี้สาธารณะหรือว่า Public Debt นะคะ เนื้อหาในบทนี้นะคะจะประกอบด้วย 4 ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปศึกษาในรายละเอียดของหนี้สาธารณะรวมถึงทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับหนี้สาธารณะนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจหรือว่าปูพื้นกันก่อนว่าไอ้เจ้าหนี้สาธารณะเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วการก่อหนี้สาธารณะมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเหตุผลอะไรรัฐบาลจึงต้องมีการก่อหนี้สาธารณะนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปพิจารณาต่อว่าถ้ารัฐบาลจำเป็นที่จะต้องก่อหนี้สาธารณะแล้วผลของการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยมันทำให้เกิดภาระเกิดขึ้นกับสังคมหรือสมาชิกในสังคม มากน้อยเพียงใดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งของการก่อหนี้สาธารณะจริงๆแล้ว การก่อหนี้สาธารณะเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ผลทางด้านกระบวนการงบประมาณเท่านั้นนะคะ บางครั้งการใช้นะคะหนี้สาธารณะเนี่ยบางทีก็ถูกหยิบมาใช้ในฐานะนโยบายกันชน นะคะ ซึ่งนโยบายกันชนคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีนะคะมองง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าหนี้สาธารณะเนี่ยมันก็เหมือนเป็น fiscal policy อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ปรากฏนอกเหนือจากตัว G กับตัว T นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเราจะมาดูว่าแล้วการก่อหนี้สาธารณะภายใต้นะคะบ้านเรา รัฐบาลสามารถก่อหนี้สาธารณะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง กรอบในการก่อหนี้สาธารณะของบ้านเรานะคะ มีอย่างไรบ้างกรอบในการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยเราเรียกว่ากรอบความยั่งยืนทางการคลังนะคะ แล้วคราวนี้ในกรอบความยั่งยืนทางการคลังของบ้านเราเนี่ยมีดัชนีอะไรประกอบอยู่บ้าง ส่วนนั้นเดี๋ยวเราจะว่ากันเป็นส่วนสุดท้ายของบทนี้นะคะ เอาล่ะหนี้สาธารณะคืออะไรหนี้สาธารณะคืออะไรก็คือหนี้ของสาธารณะเนาะ แสดงว่าหนี้สาธารณะก็คือหนี้ของประเทศ หนี้ของประเทศก็คือหนี้ของสมาชิกของทุกๆคนในระบบเศรษฐกิจ แล้วหนี้สาธารณะเกิดจากอะไร อะไรนับเป็นหนี้สาธารณะหรือไม่นับเป็นหนี้สาธารณะนะคะหนี้สาธารณะเนี่ยจะมี นิยามอยู่2อันหลักๆที่เป็น keyword อันแรกก็คือหนี้ที่เกิดจากการก่อหนี้โดยตรงของรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐไปทำการกู้เงินจากใครที่ไหนก็แล้วแต่หนี้ก้อนนั้นเราจัดว่าเป็นหนี้สาธารณะทั้งสิ้น หรืออีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่รัฐวิสาหกิจหรือสถาบันการเงินของรัฐ ไปกู้เงินแล้ว กระทรวงการคลังเป็นคนค้ำประกันเงินกู้ดังกล่าวหนี้ก้อนนั้นก็จัดเป็นหนี้สาธารณะด้วยเพราะฉะนั้นครูพูดนิยามสั้นๆ concept ง่ายๆก็คือว่าหนี้สาธารณะก็คือหนี้ที่รัฐบาลและวิสาหกิจแล้วก็หน่วยงานของรัฐกู้เองกับหนี้ที่กระทรวงการคลังไปค้ำประกันรัฐวิสาหกิจกับสถาบันการเงินนะคะแต่ต้องเป็นสถาบันการเงินของรัฐเนาะ คราวนี้คำถามคือแล้วทำไมรัฐบาลต้องก่อหนี้นะคะก่อหนี้ไปเพราะอะไรเรารู้เหตุผลแรกอยู่แล้วว่าในการจัดทำงบประมาณภาครัฐของรัฐบาลรัฐบาลสามารถจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลหรือเกินดุลก็ได้คำถามที่ตามมาคือในกรณีที่รัฐบาลจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลก็คือการใช้จ่ายภาครัฐมากกว่ารายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บมารัฐบาลก็ไม่มีเงินมากพอที่จะเอาไปใช้จ่ายถูกไหมคะเงินที่รัฐบาลจ่ายออกไปตัว T ที่มากกว่าตัว G ตรงเนี้ยรัฐบาลเอาโทษค่ะตัว G ที่มากกว่าตัว T ตรงเนี้ยรัฐบาลเอาเงินมาจากไหน รัฐบาลก็สามารถเอาเงินก้อนนั้นมาโปะการขาดดุลได้โดยการก่อหนี้สาธารณะ การก่อหนี้สาธารณะตามโครงสร้างงบประมาณแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการก่อหนี้ตามวัฏจักรเศรษฐกิจเนาะ เพราะว่าการจะใช้จ่ายมากกว่า T หรือใช้จ่ายน้อยกว่า T มันขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจถูกไหมคะว่ารัฐบาลจะใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัวหรือหดตัว อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัฏจักรทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นนิยามของการก่อหนี้ตรงนี้เกิดขึ้นในกรณีที่รัฐบาลจะทำงบประมาณแบบขาดดุล หรือดำเนินนโยบายการคลังแบบขยายตัว เพราะฉะนั้นการก่อหนี้สาธารณะจึงมีลักษณะเป็น built-in stabilizer ก็คือ นโยบายทางการคลังที่ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยอัตโนมัตินะคะ เหตุผลอันที่2ของการก่อหนี้สาธารณะก็คือรัฐบาลก่อหนี้สาธารณะเพื่อนะคะ งบประมาณมีการขาดดุลเชิงโครงสร้าง งบประมาณมีการขาดดุลเชิงโครงสร้างคืออะไรก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่งบประมาณขาดดุลแต่ไม่ได้เป็นการขาดดุลอันเกิดมาจากวัฏจักรเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ได้อยู่ในภาวะที่ซบเซา เศรษฐกิจอาจอยู่ในภาวะที่ รุ่งเรืองก็ได้แต่รัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องมีการใช้จ่ายบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการขาดดุลเกิดขึ้นการขาดดุลอะไรก็ตามการขาดดุลของงบประมาณด้วยสาเหตุอะไรก็ตามที่ไม่ได้เกิดจากวัฏจักรเศรษฐกิจอันนั้นเราเรียกว่าเป็นการขาดดุลเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลมีการจัดทำงบประมาณการขาดดุลแบบเชิงโครงสร้างรัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องก่อหนี้นะคะ สาเหตุอันนี้เราเรียกว่ารัฐบาลก่อหนี้ด้วยเหตุผลการขาดดุลงบประมาณเชิงโครงสร้าง คำถามที่ตามมาคือแล้วถ้ารัฐบาลจะทำงบประมาณแบบโทษค่ะ ถ้ารัฐบาลมีการก่อหนี้สาธารณะเกิดขึ้นผลจากการก่อหนี้สาธารณะเกิดอะไรขึ้นนะคะครูก็ขอแบ่งพิจารณาออกเป็น 2 มิติเหมือนเดิมก็คือกรณีแรกพิจารณาผลของการก่อหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นในระยะสั้นกับระยะกลางนะคะแล้วก็มิติที่ 2 ก็คือดูว่าการก่อหนี้สาธารณะในระยะยาวมีผลอะไรตามมาบ้าง ในกรณีแรกผลที่เกิดขึ้นจากการก่อหนี้สาธารณะในระยะสั้นกับระยะยาว อันแรกที่ทุกคนนึกออกเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลก่อหนี้สาธารณะนั่นหมายความว่ารัฐบาลจะทำงบประมาณแบบขาดดุลถูกไหมคะ G มากกว่า T กระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มตัว G นักศึกษา นึกภาพ ADIS โมเดลนะคะ แกนนอนคือ Y แกนตั้งคือ P ถูกไหมคะ AD เนาะ AS เนาะ รัฐบาลจัดทำงบประมาณแบบขาดดุล ก่อหนี้ เพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐ Aggregate demand เพิ่มถูกไหมคะ กระตุ้นเศรษฐกิจ เศรษฐกิจขยายตัว แต่ขณะเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลใช้จ่าย เพิ่มขึ้น demand for money ของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจก็เพิ่มขึ้นเนาะ แกนตั้งคือ R แกนนอนคือ money supply ถูกไหมคะ money supply ไม่ได้ response ต่ออัตราดอกเบี้ยเนาะนะคะ แล้วก็ money demand ครู เขียนแค่เส้น MD เนาะ เมื่อรัฐบาลต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้น demand for money ของภาครัฐก็เพิ่มขึ้น MD ก็เพิ่มขึ้นถูกไหมคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นตัว I นะคะ เปลี่ยนเป็นตัว I อัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น อัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร cost of investment ของภาคเอกชนเพิ่มขึ้น รัฐบาลภาคเอกชนลดการกู้ลง การลงทุนภาคเอกชนก็ลดลง เพราะฉะนั้นผลของการก่อหนี้สาธารณะ มันจะทำให้เกิด crowding out effect ต่อภาคเอกชน การก่อหนี้สาธารณะของภาครัฐจะทำให้ภาคเอกชนลงทุนลดลง ขณะเดียวกัน เมื่อ รัฐบาล มีการใช้จ่ายภาครัฐเพิ่มสูงขึ้น เมื่อกี้ในเส้น ADIS ครู shift ผิดเส้นเนาะ เราต้อง shift เส้น AD เราต้อง shift เส้นนี้นะคะ เราต้อง shift เส้นนี้ อันนี้คือเส้น AS อะละ พอเพิ่มตัว G AD shift ขวาเนาะ Y เพิ่มถูกไหมคะ Y เพิ่ม อีกมุมหนึ่งผลในระยะสั้นของการก่อหนี้สาธารณะ เมื่อรัฐบาลอัดตัว G เข้าไป G AD shift ขวาเป็นเส้นนี้ถูกไหมคะ เราจะพบว่าราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มขึ้น จาก P1 ตรงนี้ เป็น P2 เพราะฉะนั้นผลในระยะสั้นของการก่อหนี้สาธารณะจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้น ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปในระบบเศรษฐกิจปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจาก P1 เป็น P2 นะคะ ผลอย่างที่2ที่เกิดจากการก่อหนี้สาธารณะในระยะสั้นก็คือว่าการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยจริงๆแล้วรัฐบาลไม่มีอำนาจในการก่อหนี้นะคะได้ตามอำเภอใจเพราะฉะนั้นผลของการก่อหนี้มันทำให้เกิดการสะสมหนี้สาธารณะเกิดขึ้นทำให้ความยืดหยุ่นทางการคลังเนี่ยลดลงหรือการก่อหนี้สาธารณะจะทำให้เกิดความไม่ยืดหยุ่นของการดำเนินนโยบายทางการคลังของภาครัฐเกิดขึ้นนะคะ ส่วนผลอันที่3ก็คือว่า อย่างที่ครูพูดไปแล้วในบทแรกนะคะว่าในความคิดในปัจจุบันนะคะแนวคิดในปัจจุบันของนักเศรษฐศาสตร์ทางด้าน Public Finance เราเชื่อว่าจริงๆแล้วรัฐบาลไม่จำเป็นจะต้องมีขนาดใหญ่โตในระบบเศรษฐกิจรัฐบาลเป็นแค่เพียง เป็นผู้คุมกฎที่ดีเท่านั้นนะคะเป็นผู้ดูแลกฎเป็นผู้ออกระเบียบที่ดีแล้วสามารถบังคับใช้ได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้ารัฐบาลมีการก่อหนี้เยอะๆเนี่ย รัฐบาลก่อหนี้มาเอาไปไหนก็เอาไปจ่ายถูกไหมคะ เมื่อจ่ายก็คือ G เพิ่ม G เพิ่มถ้าเทียบสัดส่วน G ต่อ GDP เมื่อไหร่ก็ตามยิ่งก่อหนี้มากตัว G ก็จะยิ่งเยอะ ขนาดของรัฐบาลซึ่งเราดูจากสัดส่วนการใช้จ่ายภาครัฐหรือตัว G ต่อ GDP เนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นผลของการก่อหนี้สาธารณะจะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีขนาดใหญ่หรือมีบทบาทค่อนข้าง เยอะในระบบเศรษฐกิจซึ่งค่อนข้างจะขัดกับแนวคิดทางด้าน Modern Public Finance นะคะ ส่วนผลของการก่อหนี้สาธารณะในระยะยาว ประเด็นของการก่อหนี้สาธารณะในระยะยาวเนี่ยมันเป็นประเด็นที่นักเศรษฐศาสตร์ทางด้านการคลังให้ความกังวลมากกว่าว่าเมื่อเกิดการก่อหนี้สาธารณะเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจเนี่ย ไอ้เจ้าหนี้ตรงนี้มันตกอยู่กับใครหนี้ทั้งหมดที่รัฐบาลก่อมันตกอยู่กับใคร ใครแบกภาระหนี้ แล้วถ้ารัฐบาลก่อหนี้คนในปัจจุบันได้ใช้ประโยชน์แล้วต้องไปจ่ายหนี้ในพีเรียดข้างหน้ามันมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นระหว่างรุ่นหรือไม่ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆนะคะที่จะต้องพึงระวังเรื่องผลของการก่อหนี้ในระยะยาวก็คือว่าหนี้ที่ก่อมาเนี่ยมันตกอยู่กับใครภาระหนี้อยู่กับใครแล้วก็ถ้าพิจารณาข้ามรุ่นระหว่างคนในพีเรียดปัจจุบันกับคนในพีเรียดข้างหน้า ความเป็นธรรมของการก่อหนี้สาธารณะเกิดขึ้นระหว่างคนสองรุ่นหรือไม่นะคะ ซึ่งเนื้อหาในส่วนของ intergeneration inequality เนี่ยเราจะไปพูดอีกทีในหัวข้อที่2ของบทนี้นะคะ คราวนี้ ถ้าประเด็นที่เราพึงกังวลก็คือว่าหนี้สาธารณะที่รัฐบาลก่อขึ้นมาแล้วตกอยู่กับใครแล้วเกิดความเป็นธรรมระหว่างรุ่นเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเราต้องลองย้อนกลับไปว่าโดย concept แล้วหรือว่าหลักการของการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยวัตถุประสงค์ของการก่อหนี้สาธารณะคืออะไร อันดับแรกวัตถุประสงค์ของการก่อหนี้สาธารณะเพื่อเป็นรายจ่ายตามงบประมาณประจำปีถูกไหมคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลจะทำงบประมาณแบบขาดดุล G มากกว่า T แล้วเอาเงินที่ไหนมามากกว่า T ก็ต้องก่อหนี้เพื่อเป็นรายจ่ายทางด้านงบประมาณ ของแต่ละปีที่รัฐบาลจัดทำงบประมาณอันที่สอง รัฐบาลอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องลง Public Investment ที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วรัฐบาลไม่สามารถหารายได้ จากการจัดเก็บภาษี เพื่อเป็นเงินก้อนดังกล่าวในการลงทุนได้และรัฐบาลก็สามารถใช้นโยบายการก่อหนี้นี่แหละ นะคะเป็นเครื่องมือเพื่อให้เกิดการลงทุนเมกะโปรเจกต์ต่างๆในระบบเศรษฐกิจได้ วัตถุประสงค์อันที่3ก็คือว่าก่อหนี้เพื่อเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นหรือพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็อันที่ 4 การก่อหนี้สาธารณะนะคะสามารถเกิดขึ้นได้เพื่อเงื่อนไขทางด้านความ security หรือความปลอดภัยของระบบเศรษฐกิจหรือของระบบสังคมนะคะเพื่อใช้ในการสงครามหรือว่าการรักษาความปลอดภัยของประเทศนี่คือคอนเซ็ปต์หรือว่าวัตถุประสงค์ของการก่อหนี้สาธารณะในเชิงทฤษฎีนะคะว่าก่อหนี้ไปเพื่ออะไรก็จะมีเหตุผลหลักๆ4ประการนี้คราวนี้ถ้าเราลองย้อนกลับมาดูที่บ้านเราเนาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับหนี้สาธารณะบ้านเรานะคะก็คือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสบนนะคะสบน หลายคนอาจจะเคยไปเข้าแคมป์ของสบนแล้วเนาะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า PDMO นะคะ PDMO ในเว็บไซต์หรือว่าเอกสารต่างๆของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะคะกระทรวงการคลังเนี่ยระบุชัดว่าวัตถุประสงค์ของการก่อหนี้สาธารณะบ้านเราเนี่ยมีแค่3เหตุผลอันแรกเพื่อใช้เป็น public investment เอาหนี้มาเป็นเครื่องมือในการลงทุนอันที่2เพื่อเป็นเครื่องมือในการรักษาเศรษฐกิจรักษาเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ built in stabilizer นะคะแล้วก็อันที่3อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคะบ้านเราใช้หนี้สาธารณะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตราสารหนี้ในประเทศนะคะนี่คือวัตถุประสงค์ของการก่อหนี้สาธารณะหลักๆในประเทศไทย คราวนี้เนื้อหาในส่วนแรกครูคงจบไปแค่นี้นะคะเดี๋ยวในส่วนของเนื้อหาว่าหนี้สาธารณะเกิดภาระกับขึ้นกับใครอะไรยังไงเราจะว่ากันต่อใน part หน้านะคะสวัสดีค่ะ